ใบสั่งมาอีกแล้วครับเส้นกาญจนาภิเษกนะครับวันนี้ผมจะพาไปดูจุดนั้นผมเชื่อว่าหลายๆคนไม่รู้เผลอเข้าไปเฉี่ยวปุ๊บโดนเลยห้าร้อยบาทนะครับไปดูจุดเกิดเหตุกันครับ และจุดนี้เองครับคือจุดที่ผมบอกว่าโดนกันเป็นระนาวผมก็โดนเพื่อนผมก็โดนเพื่อนของเพื่อนผมก็โดนใครอยู่แถวนี้ต้องมีเผลอเลอบ้างถนนตรงนี้นะครับหลักๆจะเป็นสามเลนแล้วก็มีช่องตรงนู้นที่เป็นเส้นทึบนะครับช่องนั้นคนชอบไปวิ่งกันเพราะคิดว่ามันเป็นเลนแต่ดูจากเส้นแล้วมันเป็นเส้นทึบห้ามวิ่งเด็ดขาดนั่นเลยครับกล้องอยู่ตรงนู้น จอมาเลยพร้อมที่จะถ่ายทะเบียนเราตลอดเวลานะครับผมและตามมาดูฝั่งนี้ คุณเห็นตรงนู้นไหม คือที่เขาต้องทำไอ้เส้นนี้ไว้เพราะอะไรเพราะกันไม่ให้รถวิ่งติดขวาจนเกินไปเพราะมันมีเลนที่จากด้านในจะออกมาด้านนอกถ้าวิ่งติดเกินไปจะทำให้เกิดอันตรายนะครับเวลารถออกมาเนี่ยเอาจริงนะแทบจะเบรกกันไม่ทันเลยแต่ถ้าอยู่เลนที่สองโอกาสที่รถออกมาก็ยังเป็นเลนว่างก็คือจะปลอดภัยนั่นเองแล้วก็ลูกศรบริเวณนั้นนะครับผมไม่ได้หมายความว่าให้ออกได้สองช่องทางลูกศรลูกศรคู่นะครับผมสัญลักษณ์ลูกศรคู่ป้ายเหลืองหมายความว่ามีสิ่งกีดขวางหรือว่าเกาะกลางอยู่บริเวณถนนเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ด้านนอกห้ามตัดเข้าด้านในเด็ดขาดนะครับผมให้ด้านในออกมาได้เป็นอย่างเดียวและคิดดูคันละห้าร้อยเดี๋ยวสรุปให้ฟังดีกว่าว่าคูณแล้ววันวันหนึ่งจะได้ตกเป็นเงินเท่าไหร่นะครับสำหรับกล้องตัวเดียว และจากข้อมูลที่ผมได้ไปรีเสิร์ชมานะเดี๋ยวผมเขียนให้ดูคร่าวๆนะครับจากคลิปยี่สิบวิของผมมีรถผ่านทั้งหมดแปดคันนะยี่สิบวิเป็นเงินทั้งหมด สี่พัน บาทและถ้าคูณไปนะหนึ่งนาทีนะครับจะตกอยู่ที่ สี่พัน คูณสามเนาะก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อหนึ่งนาทีหนึ่งชั่วโมงคูณหกสิบครับหนึ่งชั่วโมงจะมีรายได้ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทต่อหนึ่งชั่วโมงครับและผมตีไปวันหนึ่งมียี่สิบสี่นะผมเอาแค่สิบสองชั่วโมงก็พอครับก็คือ เจ็ดแสนสองหมื่น คูณสิบสอง จะได้เท่ากับ แปดล้านหกแสนสี่หมื่น บาทต่อวันก็คือแค่สิบสองชั่วโมงนะต่อวันนะครับทีนี้ต่อครับต่อเดือนเดือนหนึ่งมีกลมๆสามสิบวันนะครับผมเอา แปดจุดหกสี่ นะครับผมคูณสามสิบจะได้เท่ากับหนึ่งเดือนสองร้อยห้าสิบเก้าล้านสองแสนบาทนะครับ และหนึ่งปีล่ะคูณเข้าไปเลยอีกสิบสองครับก็เลยจะได้เลขนี้ครับ สามพันหนึ่งร้อยสิบ ล้านสี่แสนบาทต่อหนึ่งปีสำหรับใบสั่งณจุดนี้จุดเดียวครับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับแต่สำหรับผมผมมาเตือนภัยเพื่อนๆที่ยังรู้และไม่รู้แต่ส่วนมากผมเชื่อว่ายังไม่รู้และไปขับในเส้นทึบกันครับโดนแน่นอนกล้องชัดแจ๋วขนาดนั้น